อันนี้เป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่ของช่างหนุ่มนะครับฮอตที่สุดฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับเป็นกระจกอะคริลิกใสนะฮะเนี่ยแบบหล่อๆนะครับจัดให้พี่เขาไปแบบเอาแบบไม่เหมือนใครเลยดีกว่านะครับเอาแบบให้ตามกันยากเลยอะ <laughs> ของเดิมพี่ท่านใดที่ยังไม่มาจัดนะครับตอนนี้นะครับรอจัดของใหม่ได้เลยนะฮะรถโรงพยาบาลรถตำรวจอะไรประมาณนี้ครับก็คือแบบเซียนมากนะฮะไฟนี้เปิดที่ไหนเซียนที่นั่นนะครับบอกได้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ผลงาน สวยครับ สวยเนาะถูกใจเนาะจัดให้พี่เขาแบบตามสั่งเลยนะนี่จัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับงานตึงพี่เขายังชมเลยว่างานตึงนะครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานเย็นนี้นะครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆใบนี้แบบโคตรคมนะใบนี้นะฮะบอกได้เลยว่าใบนี้นี่เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยจัดให้พี่เขาไปหล่อๆอันดับแรกเลยนะฮะ หนึ่งนิ้วสอดนะครับอยากให้มาดูใกล้ๆเลยนะฮะเนี่ยฮะหนึ่งนิ้วสอดแบบกระดิกไม่ได้เลยใบนี้ กระดิกด้านหน้าได้อย่างเดียวนะครับกระดิกขึ้นไม่ได้นะฮะ จัดให้พี่เขาไปคมๆนะใบนี้บอกได้เลยว่าสุดมากนะฮะจัดให้พี่เขาไปหล่อๆโอ้โหดูสเต็ปรถพี่เขาจัดมาแบบโคตรหล่อเลยนะดูดินี่โอ้โหสเต็ปรถพี่เขา
Wow.
ใส่แม็กผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าร้านเนี่ยร้านอะไรนะฮะขึ้นแท็กให้หน่อยนะครับผมอยากรู้นะครับว่าร้านอะไรนะครับคือมันหล่อซะเหลือเกินนะฮะเขาก็ชมพี่เขานะครับว่าจัดรถได้หล่อมากนะฮะจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับใบนี้นะครับจัดให้ตึงๆเลยฮะมาดูท้ายกันบ้างนะครับใบนี้แบบจัดพี่เขาจัดสเต็ปแบบว่าสุดมากนะไปดูกันมานี่นะครับมาดูท้ายกันมาครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆใบนี้นะฮะมาดูไฮไลท์เราเลยก่อนนะใบนี้นะครับพี่เขาใส่เป็นไฟสเต็ปนะครับนี่ครับไฟสเต็ปแบบเต็มระบบเลยครับมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟเบรกไฟถอยอะไรครบหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมค่อย test ให้ดูแล้วกันนะครับใบนี้นะครับพี่เขาจัดเป็นนะฮะรีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งพร้อมแก้จอด้วยนะครับบอกเลยครับใบนี้คือจัดให้แบบจบๆนะฮะมาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับอยู่ใกล้ๆนิดนึงนะฮะ สังเกตดูด้านบนนะครับอันนี้เป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่ของช่างหนุ่มนะครับฮอตที่สุดฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับเป็นกระจกอะคริลิกใสนะฮะเนี่ยแบบหล่อๆนะครับจัดให้พี่เขาไปแบบเอาแบบไม่เหมือนใครเลยดีกว่านะครับเอาแบบให้ตามกันยากเลยอะ <laughs> ของเดิมพี่ท่านใดที่ยังไม่มาจัดนะครับตอนนี้นะครับรอจัดของใหม่ได้เลยนะฮะท้ายซิ่งทรงเว้านะครับแผ่นอะคริลิกใสเนี่ยแบบนี้นะฮะหล่อๆให้เลยนะครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆแบบจบๆนะครับมาดูไฟเลี้ยวกันแล้วกันนะครับว่าไฟเลี้ยวเขาเป็นแบบไหนนะครับมาดูกันป่ะนี่ครับสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับสามารถปรับเปลี่ยนสเต็ปได้นะครับผมมีปุ่มกดให้อยู่ตรงนี้นะฮะ เลือกได้เลยว่าเอาสเต็ปไหน นี่ฮะผมกดไปเรื่อยๆนะอันนี้คือสเต็ปตามที่รีเลย์นะฮะพี่เขาใส่รีเลย์ไฟเลี้ยวเร็วมาเนี่ย ก็คือจะข้างบนก็จะเลี้ยวเร็วตามแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่อันนี้เป็นออโต้นะครับมาดูเดี๋ยวมาดูอ่าไฟซ้ายไฟขวาก็เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวมาดูไฟผ่าหมากกันดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะครับมาดูกันป่ะ นี่นะมาครับมาดูไฟสเต็ปไฟผ่าหมากนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะกดสเต็ปไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยคือก็คือสเต็ปมันแบบว่าโอ้โหมีเยอะบอกได้เลยครับเล่นไม่หมดนะฮะอันนี้ไฟสเต็ปผ่าหมากโยนนะครับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใส่รีเลย์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่ผ่าหมากโยนก็ได้นะครับใบนี้มีผ่าหมากโยนภายในตัวนะฮะนี่ฮะ นี่ครับมาเล่นกันเลยครับอันนี้คือไฟอ่าผ่าหมากโยนนะครับสเต็ปเป็นเหมือนรถโรงพยาบาลเลยประมาณนี้นะ รถโรงพยาบาลรถตำรวจอะไรประมาณนี้ครับก็คือแบบเซียนมากนะฮะไฟนี้เปิดที่ไหนเซียนที่นั่นนะครับบอกได้เลยครับ นี่ อันนี้ผ่าหมากโยนเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีแดงนะก็คือผมปรับไปเรื่อยๆนะ อันนี้กระพริบตามไฟด้านล่างนะ อันนี้ auto นะครับ auto คือเขาเปลี่ยนสีเองนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไฟผ่าหมากนะตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับผมจะให้ดู step ไฟเบรกแล้วกันอันนี้ฮะนี่ step ไฟเบรกไฟเบรกก็เล่นได้นะครับที่จริงไฟเบรกก็เล่นได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมอยู่หน้ารถอยู่นะครับไม่มีคนเล่นให้นะครับเอาเป็นว่าไฟเบรกเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับมาดูไฟถอยกันดีกว่านะฮะ ไฟถอยก็ขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะครับไฟถอยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับกด step นะฮะอ่าใครที่อยากดูนะครับ step ไฟนะครับให้ไปดูที่ไลฟ์สดได้นะครับผมไลฟ์สดทุกวันพุธนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเวลานะครับหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับไปดูที่ไลฟ์สดได้นะ อยากดู step ไฟแบบไหนนะครับไปดูที่ไลฟ์สดได้เลยนะครับครับผมก็จบไปนะครับสำหรับอ่ะฮะ test ไฟนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่อะไรให้ดูนะครับเนี่ยพี่เขามีการตกซิ่งนะเมื่อกี้ผมลืมรีวิวนะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยแล้วกันนะครับพี่เขามาจัดให้ผมนะฮะแบบเรียกว่าสุดนะครับตัวท็อปอีกหนึ่งใบนะบอกได้เลยนะครับนี่นะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ผลงานสวยครับสวยเนาะถูกใจเนาะจัดให้พี่เขาแบบตามสั่งเลยนะนี่จัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับงานตึงพี่เขายังชมเลยว่างานตึงนะขอบขอบคุณพี่มากครับพี่วิ่งงานอะไรพี่ อ๋อวิ่งเล่าใช่ไหมก็วิ่งส่งทั่วไทย <laughs> ก็ขอให้พี่รวยๆนะครับเฮงๆรวยๆครับพี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับส่วนนะครับใบนี้นะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะใครอยากได้หล่อๆใครอยากได้คมๆนะครับจัดได้เลยนะครับสุดนะใบนี้นะบอกได้เลยสุดพี่ครับขอบคุณมากครับครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับสุดนะใบนี้โอ้โห จัดไปหล่อๆนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ จัดพี่เข้าไปหล่อๆนะใบนี้คือสุดมากนะครับโอ้โห สุด
Jika ku kuat aku sama cintaku tak suka paksa itu masalahnya.